วันนี้คุณมากับใครครับป,ป้าป้ากับมาม้าอูอ้หูถูกต้องครับผม <c oughs> <c oughs> คุณไอเซนชอบสีอะไรครับส้มคือแฟนมิลิขับเลือพลพล,ผลน่ารัก <c oughs> คุณไอเซนครับวันนี้คุณมากับใครครับป,ป๊าป้ากับมาม้าอูอ้หู คุณไอเซนชอบสีอะไรครับส้มแล้วคุณไอเซนอยู่โรงเรียนอะไรครับอยู่โรงเรียนสาสาเด็กตาค่ะที่บ้านเลี้ยงแมวไหมครับแมวชื่อว่าอะไรครับวินเทอร์คุณไอเซนครับคุณรู้ไหมครับว่าสงการคือวันอะไรครับจัดนานถูกต้องอครับผมสอบ้องมีสีอะไรครับยกมือวุวย